ขณะนี้นะคะทีมงานหลายหน่วยงานนะคะที่กำลัง มาดู มันสำปะหลังนะคะที่เราได้ขุดไว้ นะคะ
เขาไม่กินได้ไงก็เลยวิ่งเลย
วันนี้วันที่สิบแปด ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะ อันนี้คือมันสำปะหลัง ที่ใช้ปุ๋ยที่เราขุดมันสำปะหลังนะคะที่เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตาดอกคูณ หรือสิ่งยิ้ม นะคะ อันนี้คือมันที่มีอายุ เจ็ดเดือนครึ่ง วัดเปอร์เซ็นต์แล้วได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือแป้ง นี่เห็นแป้ง แป้งนะคะ แป้ง อืมลักษณะแป้งแห้งมากนะคะเนี่ย อ่า อันนี้คือแขกนะคะเนี่ยแขก แขกมาเยี่ยมชมเป็นไงคะอันนี้พี่ธนศักดิ์นะคะมาเยี่ยมชม
อ๋อสุดสุดยอดสุดยอดเกิดมายังไม่เคยเห็นน่ะ
นะคะ อะค่ะ
สมัยยี่สิบปีที่แล้วผมก็เคยขุดมันโอ้ยหัว
ค่ะ
ใหญ่สุดก็ประมาณเนี้ย
อ่า
แต่ก็ต้นหนึ่งอย่างมากก็สองหัวสามหัว
ยังมาค่ะ และอันนี้เชื่อยังคะเนี่ยอันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วน
โอ้ เอ่อ คิดว่าเทศกาลหน้าคงจะแจมด้วยสักร้อยสองร้อยไร่นี่แหละ
อ่าโอเคเราจะโรยด้วยกันค่ะเราจะโรยด้วยกันนะ อันนี้คือ มันเจ็ดเดือนครึ่ง ที่ได้เปอร์เซ็นต์สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่คือแขกที่มา แปลงนี้คือแปลงที่ดินมีสภาพเสื่อม อย่างมากนะคะก่อนที่เราจะมาทำการ ปลูก นะคะ ชาวบ้านหรือเกษตรกรนั้นปลูกได้หนึ่งไม่ถึงหนึ่งตันนะคะต่อไร่ แต่วันนี้เราทำได้ณขณะนี้คือแปลงนี้คือแปลงที่ดินแย่หรือเสียนะคะ เราทำได้เจ็ดตันต่อไร่ นะคะ จากเปรียบเทียบกับปีที่แล้วคือ เขาได้หนึ่งตัน นะคะ นี่คือสภาพ ปุ๋ยอินทรีย์ตาสิ่งยิ้มหรือดอกคูณนะคะ นี่คือบทพิสูจน์ให้กับทุกท่านได้เห็นนะคะว่า เราใช้กับมันสำปะหลัง กับสภาพพื้นดินที่เสื่อมโทรมจากปีที่แล้วได้ ประมาณตันหนึ่งตันนะคะขณะนี้เราทำการเก็บกู้ เจ็ดเดือนครึ่ง นี่คือสภาพของ หัวมัน และเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
แหมดินมันแข็งอยู่ด้วย ตัวไทยก็ไปดินข้างหน้าจากหลังเลย ยังไงล่ะใครวิดีโอนะ
อืม
มาเราจะไปไทยในป่า
อืม เออ โอ้ยเร็วกันเยอะเลยเล็กเนี้ย สบายเลยอะ แจ๋วเลย ช้าได้คนเก็บใส่เข่งแล้ว ถ้าใส่ได้เต็มกลวยได้มาอะไรอะแจ๋วเลยอะไปปลืดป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 ืดนะ ถ้าอย่างเงี้ยวันออกได้สามเที่ยวสบายเลยเล็กก็